คุณเคยมองสังคมที่อยู่รอบตัว มองเห็นปัญหา และคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม อาจมีบางคนที่มองเห็นปัญหา แต่เลือกที่จะบ่นสิ่งที่เกิดขึ้น มากกว่าคิดที่จะแก้ไข คุณสามารถแตกต่างจากคนอื่นได้ เพียงแค่คุณเริ่มคิด หรือมีไอเดียเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาด้วยกิจการเพื่อสังคม ความคิดเพื่อสังคมดีๆ ก็อาจกลายเป็นมากกว่าแค่ความคิด Think Award รางวัลสำหรับคนมีไอเดียเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม และอยากทำให้เป็นจริง แต่หากคุณกำลังลงมือทำแผนกิจการเพื่อสังคมเหล่านั้น สิ่งที่คุณเริ่มทำอาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่าที่คุณคิด Do It Award รางวัลสำหรับนักประกอบการเพื่อสังคมหน้าใหม่ ที่มีไอเดียและแผนการเพื่อเริ่มต้นกิจการเพื่อสังคม หรือหากว่าคุณเป็นผู้มีประสบการณ์ และเป็นผู้ประกอบการกิจการเพื่อสังคมมาไม่ต่ำกว่า หก เดือน แต่ยังต้องการแรงสนับสนุนเพื่อพัฒนาให้กิจการมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนมากยิ่งขึ้น เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ Change Award รางวัลสำหรับกิจการเพื่อสังคมที่มีประสบการณ์พอตัว และกำลังหาทางขยายกิจการของตนให้ก้าวหน้ายั่งยืน เพียงเท่านี้ไม่เพียงแค่กิจการของคุณที่เติบโต แต่มันคือสังคมที่จะเจริญก้าวหน้าไปด้วย เพียงส่งไอเดียหรือผลงานของคุณตามเงื่อนไขที่กำหนด พร้อมระบุประเภทของรางวัลมาตามที่อยู่นี้ สังคมดีขึ้นเพียงแค่คุณคิด ทำ เปลี่ยน Thai Social Enterprise Award รางวัลเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมไทย